สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพวกเธอพวกเธอ พามาดู พามาดูผักบุ้งในกุถางผักบุ้งในกรุถางนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ ผักบุ้งหน้าร้อนผักบุ้งหน้าร้อนก็จะเป็นแบบนี้ละจ้ะน้องถูกแมลงโจมตีน้องถูกแมลงโจมตีนะจ๊ะพวกเธอ แต่ท่านผู้รู้บอกว่าสามารถรับทานได้นะจ๊ะรับทานได้นะจ๊ะพวกเธอ แม้ว่าน้องจะไม่สวยนะจ๊ะแต่น้องก็มีประโยชน์ต่อร่างนะจ๊ะดูซี่จ๊ะดูซี่จ๊ะเป็นรูพรุนไปหมดเลยเป็นรูพรุนไปหมดเลยอันได้แก่ผักบุ้งนานะจ๊ะแล้วก็ผักบุ้งเย็นตาโฟตัวนี้นะเป็นผักกวางตุ้งนะจ๊ะกวางตุ้งน้อยๆของเรานะจ๊ะพวกเธอพวกเธอน้องก็ถูกโจมตีนะจ๊ะตัวนี้เป็นกวางตุ้งดอกกวางตุ้งดอกนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอดูสิจ๊ะดูสิจ๊ะ แมลงนะจ๊ะแมลงนะจ๊ะโจมตีจะโจมตีนะจ๊ะไม่ใช่หนอนนะจ๊ะไม่ใช่หนอนนะจ๊ะเป็นมุแรงอะไรก็ไม่รู้จะมุแรงอะไรก็ไม่รู้จะพวกเธอพวกเธอกินได้นะจ๊ะกินได้นะจ๊ะพวกเธอพวกเธอไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากนะจ๊ะพวกเธอภูมิใจภูมิใจในกรุถังในกรุถังบายมีบายมีนะจ๊ะ เต้าก็มาขโมยซีนอีกแล้วเต้าก็มาขโมยซีนอีกแล้วนะจ๊ะวิเต้าของทาส น้องก็ชอบมาหาจี้จกพี่จี้จกในนี้นะจ๊ะเจ้ากาแฟแต้แวดแมวหน้ามึนแมวหน้ามึน นางก็มาชอบสอยจี้จกสอยจี้จกอยู่ในครัวนั่นเลยจ้ะพวกเธอพวกเธอยังไม่ได้นะจ๊ะยังไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าพี่จี้จกยังไม่ออกมาให้นางได้เห็นนางได้เห็นนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอ ส่วนเจ้าตัวนี้นั้นส่วนเจ้าตัวนี้นั้นอิ่มแล้วก็หาที่นอนหาที่นอนตามระเบียบตามระเบียบอ้ายหวงอ้ายหวงของทาสนะจ๊ะพวกเธอพวกเธอดูทีวีดูทีวีไปสิ อ้ายเต้าของทาสอ้ายเต้าของทาส
โดยในคลิปนี้นะครับ มีหมาตัวสีดำเนี่ยนอนชักดิ้นทุรนทุรายน้ำลายฟูมปากอยู่ใต้ท้องรถ โดยถูกวาง